สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อยู่กับ Cry of Fear part ที่ 4 ใน part นี้มันจะแตกต่าง part ก่อนหน่อยคือ แป๊บหนึ่ง กระสุนปืนผมลดไปมาก คือ part ตอนแรกผมอัดคลิปนี้แล้วเว้ย part 4แล้วเว้ยไปเจอบอสแล้วแล้วตบแล้วเว้ยแต่ ผมคลิปมันหายแล้วผมกด save ทับไปแล้วไงหลังจากผมฆ่าบอสเสร็จผมทำให้ผมต้องเริ่มเล่นใหม่แล้ว speedrun มาจนกระสุนผมเหลือแค่นั้นเพราะผมรู้วิธีการเล่นแล้วไง แย่แย่ อ่ะก่อนเราจะไปเจอบอส ในจะ part ที่แล้วคือผมอะได้เทปมาใช่ไหมครับก็ใช่แล้วเอาไปทำอะไรล่ะ ผมลืม เราเล่น เราจะต้องเอาเทปไปหาเครื่องเล่น แต่เอาตรงๆคือผมอะ ไม่รู้หรอกจนกระทั่งผมอัดคลิปอะแล้วเอ้ยจนตอนผมตัดคลิปอะผมได้เห็นว่าเชี่ยภารกิจขึ้นบอกว่าให้เราต้องไป หาเครื่องเล่นเทปอ้าว แล้วนี่กูทำอะไรอยู่อะ แล้วคือผมอะไม่ได้ประหยัดกระสุนแล้วด้วยไง แล้วบอสคือผมต้องประหยัดกระสุนในการสู้อะ มันยากมากเลยนะ อัดคลิปที่ได้แหลกทุกทีตอนกูเล่นคนเดียวแม่งไม่เห็นแหลกแบบนี้เลย มาเรารีบขึ้นไปเถอะครับท่านผู้ชม โอ้ยกูเกลียดเสียงโหยหวนจะเล่นกี่รอบกูก็เกลียดอยู่ดี ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยพูด อะไรอยู่แล้วในคลิปแบบถ้าผมเงียบก็ขอโทษด้วยครับในคลิปก่อนๆผมเงียบผมจะพยายามพูดให้มากสุดนะในคลิปนะจะได้ไม่เบื่อไปก่อน <laughs> ซึ่ง เกมผีก็คือเกมผีนะ แม่งน่า กลัวมากไปทางไหนอะลืมไอ้นี่ลืมจริงเอ้าต้องลงล่างไปหาเครื่องเล่นเทป รู้ไหมตอนผม speedrun มาผมเจอผีไมเคิลแจ็คสันอะไอตอนแรกที่อัด take แรกอะ ไอคลิป part 3อะผมสู้กับผีไมเคิลแจ็คสันอย่างง่ายเลยอะ ผมกดลงยังวันหนึ่งยังไม่ได้กดลงคลิป มันเป็นเรื่องที่ผมอยากขอบคุณมากเลยนะคือผมไม่นึกว่าการที่ผม cast Cry of Fear มันจะมีคนดูเยอะขนาดนี้ผมขอบคุณมากเลยจริงๆนะครับ แล้วกูว่าลงมาเกินไปอีก ยอดจริงๆ ผมไม่ชอบเสียงเกมนี้เลยมันน่ากลัวแบบโคตรจะน่ากลัว โอเค อุ้ยอุ้ย กูไม่ได้ตั้งใจกูไม่ได้ตั้งตัวขอใจเย็นก่อน ไม่ จะใช้ปืนให้น้อยสุด เพราะผมเจอสิ่งที่ไม่ควรจะใช้ปืน อะไรครับยายแล้วทุกคนคงสงสัยว่าทำไมใช้ปืนได้น้อยสุดเพราะผมไปเจอมาแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมก็เห็นเอง เรามาเจอกันดีกว่าครับเอ้ามึงหายหรือมึงอยู่นี่โอเคมึงอยู่นี่มา แต่กูก็ไม่มีเลือดไง น้องอึดมากครับขอบคุณ มาดูเทปกันเถอะทุกคนมา ใส่เทปเข้าไปจิบป๊อปคอร์นเข้ามากินทุกคนปิดมือถือปิดเสียงแจ้งเตือนนะครับมาเริ่มกันดีกว่า โอ้โหจอซ่าแบบนี้ใช้ LED เหรอครับ หัวโล้นๆเป็นญาติกับฮิตแมนใช่ไหม ชัดเจน น่าจะเป็นเกย์เฮ้ยไปต่อยเขาไหมอะ แต่ใส่เสื้อฮูสีขาวเหมือนตัวคอนเอกเราเลย แล้วก็ชิง ลูกชิ้นสดๆจ้า ตอนที่พวกเราลงไปตรงเนี้ยผมจำได้ว่ามันไม่มีศพอยู่ ใช่ปะใน part ก่อนอะ4799เลขสวยมงคลดี เถื่อนซะ เราได้รหัสคือ4799โอเค หมอจะไม่มีตัวอะไรมาดักผมนะ ขึ้นไปข้างบน มา ว้า สิ่งที่ผมกลัวคือ กลัวมันจะ jump scare ผม799ลูกพี่ปิดเล็บแล้ว ลงไปไหนหรอครับ มันมีแค่4ชั้นนะครับลูกพี่พี่จะลงไปชั้นไหนอะ ลูกพี่ ลูกพี่หลอนอีกแล้วลูกพี่ลงมาชั้นไหนครับเนี่ย ลูกพี่ลงมาชั้น What the hell is this เอ้ยนี่มันที่อะไรครับเนี่ย ตัวเอกพูดแบบนี้จริงนะ ใช่มึงลงมาทำไมที่นี่ มึงลงมาที่แบบนี้ทำไมเพื่อน เป็นไปไม่ได้ที่ตึกแม่งจะมี ชั้นใต้ดินที่ลึกขนาดนี้ ใครแม่งขยันสร้างขอถามหน่อย โซ่คล้องไว้กระสุน มีให้พร้อม กูรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ ขอบคุณครับ เมนพี่แตกเหรอเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย ประจำเดือนออก โอเค กระสุน หยิบไม่ติด นี่กูพยายามหนีออกจาก ที่นี่หรือกูพยายามจะลงนรกไปตายเนี่ย ยิ่งลงยิ่งอันตรายแต่มึงก็ยังจักลงอีก กูเลยจะเชื่อจริงๆ เซฟ มา ประตูเดียวๆแบบนี้ทางตรง ผมจะนับ3 2 1นะ3ไม่ช่างเถอะ กูยังไม่ทันทับปุ่มเลย What fucking dare พี่ หลุดมาจากหนังเรื่องไหนอะเป็นก้างเลยนะครับพี่กินข้าวหน่อยไหม แต่ผมไม่มีข้าวมาให้เอาลูกตะกั่วผมไปแดกก่อนแม่งไม่ล้มด้วยเลือดแม่งก็ไม่ลด กูละเชื่อจริงๆ อ๋อ โอเค ข้างหลังนี่ไง แทงได้3ทีเลือดลดติดนึง แล้วกูมีแค่6แม็กเนี่ยที่ผมพูดบอสแม่งอึด แล้วผมก็ต้องยิงให้มันล้ม แต่ผมยิงวืดไงส่วนใหญ่ ยิงไม่โดนไม่ว่ายิงโดนแต่แม่งไม่เป็นไรนี่ปัญหาโอเค อีกทีก็ไม่ได้ขอโทษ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  พี่ผมขอโทษถ้ากระสุนผมหมดจะเหลืออะไรอ่ะ ฮะ โอเค เอาแบบนี้ดีกว่า นี่เอาต้องแบบนี้ โอเค เฮ้ยมันเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเร็วมากเลย แม่งอยากจะจูบปากกูขนาดนั้นเลยเหรอ ซอยจุแหนมเมืองบางบอน พี่แกอึดด้วยไง แต่ถ้าพี่ไม่มีเอฟเฟกต์การโจมตีอื่นโอ้ยเป็นหนึ่งผมชักกระสุนไม่ได้ Reload reload พี่ reload สิพี่ แม่ง นี่ ถ้ากูเดินชนตีกำแพงแล้วกูตายกูเกลียดมึง เชี่ย ไม่ล้มให้กู นั่นแหละ ตายเหอะกูขอร้องเลือดมึงเหลือแค่จิ๋งเดียวแล้ว มึงคือตัวอะไรบอกกูที มึงคือตัวอะไร รีบชักครับรีบชัก จะได้แตกๆมาเลย ตายสักที โอ้โห ขนาดกูเอามีดฟันยังวืดโอ้ยพี่ มึงกำลังทำให้เรื่องใหญ่ให้กลายเป็นเรื่องเอ้ยมึงกำลังทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่นะน้อง โอ้ย มันควรจะเทคเดียวกูผ่านสิครับ ไม่เว้ยไม่เว้ยกู save กู save เว้ยกู save แต่กูเล่นไป save ช่อง2แล้วกูไม่รู้ กูพร้อมละ เดี๋ยว7 แม็ก กูพร้อมละมา ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยน้อง รอบเนี้ยกูจะไม่พลาดแล้ว แล้วทำไมกูยิงขึ้นฟ้าอย่างเดียวเลยกูไม่ใช่ RUK นะเว้ย นั่นแหละ กูบอกแล้วมึงดู RUK เยอะๆจะได้รู้วิธีการเปิด M. เราเล่นนะ เกลียด I love you to you พี่ตายเถอะ ตัวเองก็เป็นก้างแต่มึงก็ ไม่บางเหมือนร่างกายมึงเลยอ่ะ อึดชิบเป๋ง โอ้ยตัวคอกูมีปุ่มวิ่ง กูเพิ่งรู้ว่าตัวคอกูมีปุ่มวิ่ง ตัวคอกูมีปุ่ม ฟันดิ ไม่กูเสียโอกาสเพราะกูตกใจว่าตัวคอกูมีปุ่มวิ่ง นี่คือกูที่ผ่านมากูพยายามเล่นโดยไม่กดปุ่มวิ่งมาตลอดเลยเหรอเนี่ย โอ้ยพี่จ๋าน้องจ๋าอึดจังคะ หนูไม่ชอบที่พี่อึดนานนะคะมันทำให้หมดอารมณ์ ตาย สักทีเถอะ พี่ชายตูดมึงสวยดีนี่กูโคตรชอบเลยอะ เลิกเป็นฆาตกรแล้วมาขายตัวดีกว่า เดี๋ยวกูซื้อทุกวันโอ้โหวิ่งกูก็หมด อ้าว กูมีทุกอย่างก็ ตัวคอนเอกกูมีปืนนะเว้ยถ้ากูต้องมาแพ้ผู้ชายถือเลื่อยกูคงไม่รู้จะพูดอะไรแล้วล่ะ เฮ้ยล้ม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 กูขอร้องกูขอร้องมึงล้มเถอะ อึดอึดอึดรอบนี้มึงอึดเกิน เอ้ยกูรู้แล้วมันไม่ล้มกูยิงอากาศทั้งนั้นเลยด้วยว่ะยิงลมคมกิจยิงอากาศสบายใจเฉิบ โอ้โอ้กูวิ่งหมด หลบหลบกูพยายามหลบ นัดสุดท้ายกูให้กับมึงคนเดียว เย่ เย่ ตาย ตายไม่แม่งตาย กูเหลือหนึ่งแม็กสุดท้ายขอลองเถอะเพื่อนเลิฟ ตายให้กู ตายให้กู ตัดหัวมึงทำไมอ่ะมึงตัดหัวตัวเองทำไมอ่ะ แล้วคือแม่งไม่ได้ตายเพราะโดนยิงหรือโดนฟันด้วยนะแม่งตัดคอตัวเองตาย กูละชอบ กสีนบ้านเหรอทำไมอ่ะ มีอะไรพิเศษเหรอ
Did I pass out?
นี่ฉันออกไปได้แล้วเหรอ
Huh? Who's that?
เฮ้ยแกเป็นใครอ่ะ
Relax, I am not one of them.
ใจเย็น ฉันไม่ใช่ ใครอื่น
Who are you then?
I'm nobody.
แกเป็นใคร ฉันไม่มีเป็นใครเท่านั้นอะไร
What?
You shouldn't be here. It's very dangerous.
ตรงนี้มันโคตรจะอันตรายเลยนะเพื่อน
Wait,
ใจเย็น ก่อน
why are you wearing a gas mask?
แล้วทำไมนายใส่ชุดใส่หน้ากากกัน
Are you stupid or something?
แก๊ส
Do I look like I want to turn into one of them? I can't trust you. I don't know if you're real.
ฉันไม่สามารถเชื่อใจคุณได้
Just leave me
ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นจริงเปล่า ออกไปจากฉันเดี๋ยวนี้
What the?
อะไรวะเนี่ย ด็อกเตอร์คนนั้นคือใคร มาผม save ก่อน ผมว่าผมจะจบ part ไว้ตรงนี้แหละ และอีกอย่างหนึ่งผมไม่ใช่คนที่เก่งอังกฤษนะครับ ซึ่งขอโทษจริง แต่บางช่วงแปลไม่ได้ แล้วผมก็คิดจะใส่ซับด้วย ขอโทษ <laughs> ล้อเล่น ขอบคุณครับที่รับชม さよなら bye.